สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีรถคลาสสิกเรโทรสกูตเตอร์แนวเรโทรนะ แบบสไตล์ย้อนยุคไปยุค 80 เลยนะครับ คันนี้เป็น Peugeot Django นะครับ 150cc ABS รถปี 2020 นะครับ สีเป็นสีทูโทนนะครับ เป็นสีขาวกับสีส้ม แล้วก็มีคาดโครเมียม อยู่รอบคัน นะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ นี่ในคลิปนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ยังใหม่ๆเลยนะครับ ระบบเบรกแน่นอนนะครับ มี ABS นะครับ มีผ้ายาง ตรงนี้มาให้ด้วยเป็นของแต่งนะครับ แล้วก็มีกระจกมองข้างเป็นของแต่งให้ นอกนั้นก็เป็นรถเดิมๆสีเดิม รถไม่มีร่องรอยแม้กระทั่งการล้มแปะนะครับ แต่ยังไม่ได้ล้างเนาะ ใหม่ไม่ใหม่นี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้นะครับ 7ขผ6658 กรุงเทพนะครับ รถคันนี้รถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะครับ เบาะสวยนะครับ นี่เป็นลายบ้างๆแบบยุคเรโทรเลยนะครับ นี่ โลโก้สวยงามคาดด้วยโครเมียมนะครับ โครเมียมมีหลายจุดด้วยกันนะครับ มีตรงนี้มีขอแขวนของด้วย ซื้อกับข้าวฝากภรรยาฝากลูกที่บ้านได้ นะครับกุญแจเปิดเบาะนะครับนี่ใต้เบาะก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้อยู่นะครับ นี่สวย รถเจ้าของเดียวเลยนะ มือเดียวในเล่ม book service เนี่ยคู่มือเฮียเขาบอกว่ามีนะ เดี๋ยวเขาจะเอามาให้อีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้ไม่เยอะนะครับ ไม่น้อยอยู่นะครับ ไม่ถึง10,000กิโล เลขไมล์ปัจจุบัน 9,716 กิโลนะครับ ระบบทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเนี่ย สตาร์ทปุ๊บไฟเครื่องต้องดับนะครับ ไฟ ABS ต้องกระพริบนะครับ ความเร็วเกิน8ถึง10 ดับไปเอง คันไหนถ้ามันปิดกุญแจแล้วมันติดค้างเนี่ยแสดงว่ามันเสีย เอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้นะครับ ไฟเลี้ยวจะมีเสียงตี๊ดตี๊ด เนี่ย บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะ <laughs> แต่ดังนะครับนี่ ไฟเลี้ยว นี่เป็น LED นะนี่มี daytime อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น daylight นะ ไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ แต่สามารถไปซื้อหลอด LED เปลี่ยนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูรอบคันก่อน ระบบไฟฟ้านะครับ ไอเสียงติ๊ดๆเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบนะ ก็ไปตัดออก แต่ผมว่ามันก็ปลอดภัยดีอ่ะนี่ไฟท้ายสวยนะ นี่ เป็น LED หมดเลยนะครับ ทั้งไฟเลี้ยวและไฟท้าย สวยงามนะครับ เครื่องยนต์ดีแน่นอนนะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่งเข้าศูนย์มา ตอนประมาณ 9,000 ต้นๆนะ เข้าศูนย์เปลี่ยน สายพานนะครับ เปลี่ยนพวกสายพานพวกชุดคลัตช์ชุดอะไรพวกชุดเม็ดอะนะ service ไปแล้วนะครับ ผมก็ยังงงว่า 9,000 กว่าโลทำไมลูกค้าเปลี่ยนสายพาน ก็เขาบอกว่าไปเข้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์แนะนำให้เปลี่ยนเขาก็เลยเปลี่ยนนะครับ ก็คือข้อดีนะ จริง ๆ แล้วสายพานมันอายุ 20,000 กิโลเนาะตอนนี้เปลี่ยนไปตอน 9,000 กิโล เพราะฉะนั้น ใครที่ซื้อไปก็ใช้ได้อีกเกือบ 20,000 เลยนะครับก็เป็นข้อดีไปสำหรับคันนี้คันนี้สวยนะ นี่ตัวสีที่มันแต้มสติกเกอร์เดิมเนี่ยยังอยู่เลย นี่ครับผม นี่คือเขาศูนย์อะเวลาเขาตรวจถอดเช็คอะไรเนี่ยเขาจะแต้มมาไว้เนาะ ประมาณเนี้ย โอเค รถมีร่องรอยไหมที่ผมเห็นน่ะตัดคันนี้ที่มีตำหนิก็คือ หนึ่งคือปลอกมือ เขาเอาปลอกมืออะไรมาใส่ก็ไม่รู้เป็นโฟม แล้วปลายแฮนด์น่าจะใส่ไม่ได้ก็เลยถอดออกหายไปเลยนะครับปลายแฮนด์จะไม่มีซ้ายขวา แต่ตรงนี้ไปซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับปลอกมืออันคู่หนึ่งไม่กี่สิบบาทปลายแฮนด์ก็ไม่กี่ตังค์อ่ะปลายแฮนด์ก็ไปซื้อแบบของแต่งมาใส่ก็ได้เป็นโครเมียมอะไรเป็นเงี้ยก็ว่ากันไป นะครับแต่โดยรวมแล้วรถคันนี้สวยสีสวยนะครับก็เป็นสกูตเตอร์ จากเมืองน้ำหอมก็คือฝรั่งเศสนะครับก็คันนี้รถใหม่เนี่ยตอนนั้นที่เอามาขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยราคาประมาณเกือบแสนบาท นะครับคันนี้เนี่ยของเหลวก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะแล้วก็คันนี้ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ 45,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับสำหรับ Peugeot Django คันนี้นะครับสติกเกอร์ไม่ชอบไปแกะออกนะของลูกค้าเก่า รถผมยังไม่ได้ล้างนะนี่ให้ดูเลยนะมันยัง แบบเลอะๆอยู่บ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถ ที่สวยคันหนึ่งและคันนี้ก็ประวัติดีเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่ม service มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีที่ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับลืมเปิดกล่องให้ดูเดี๋ยวก่อนนะไปทางนี้ก่อนพอดีจะรีบถ่ายหลายคันอันนี้เป็นช่องเติมน้ำมันนะครับนี่ตรงนี้ฝาน้ำมันก็มาไว้ตรงนี้ได้เลอะหน่อยนะยังไม่ได้ล้างที่บอกบิดมาด้านขวาก็จะเป็นช่องเก็บ เครื่องมือกับ เลขตัวถังจะอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมไปล้างให้อีกทีนึงเนาะ พอดีช่วงนี้เพิ่งจะ รักษาตัวจากการผ่าตัดริดสีดวงอักเสบเฉียบพลันไปนอนโรงพยาบาลอยู่ 3-4 วัน 3 คืน เพิ่งจะออกมาก็รีบมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนี่ยังถ่ายคลิปยังเดินเขย่งกันอยู่เลย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ